สวัสดีตอนเย็นจากแคลิฟอร์เนียค่ะทุกคน วันนี้กิฟก็มาเตรียมอาหารเย็นให้กับลูกๆนะคะ วันนี้ทำ sweet potato แล้วก็จะทำหมูย่าง กิฟก็จะชอบทำอาหารให้ลูกๆทานเองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเรแกนยังเป็น baby อยู่เนาะ ส่วนพ่อกับแม่ก็ซื้อจากข้างนอกมาทานเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากขี้เกียจทำกับข้าวนะคะทุกคน <laughs> ปอกเปลือก sweet potato เราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ก็หั่นครึ่งเองไม่เคยจะได้เลยนะทุกคน เพราะว่ามันฝรั่งมันแข็งแล้วก็หนาค่ะ ต้องใช้แรงชายเขาช่วยเพราะว่ากลัวมีดจะบาดมือเอาค่ะ ฝรั่งนี่ก็ได้นะทุกคน พอรู้ว่ากิฟอัดวิดีโอนะ ก็จะกวนประสาทตลอดเวลาอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคนไม่เคยจะให้ความร่วมมือกันดีๆ แต่พอเวลาที่กิฟขอให้มาช่วยทำคอนเทนต์นะเขาบอกว่าไม่ใช่งานของเขาทุกคน ส่วนมากเวลาที่กิฟทำวิดีโอถ่ายคนในครอบครัวนะกิฟก็จะถ่ายแบบ real ๆไปเลยนะ เพราะว่าเวลาที่ขอความร่วมมือให้มาช่วยกันทำหน่อยเขาไม่ทำนะทุกคนเขาบอกว่าไม่ใช่งานของเขาพอได้แรงชายมาช่วยหั่นครึ่งแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเล็กๆค่ะทุกคน
นะ
วันนี้กิฟก็มีเรื่องราวดีๆมาบอกทุกคนกันนะคะ พูดแบบนี้ก็ไม่ได้มาขายของนะทุกคน กิฟจะบอกว่าครอบครัวเรากำลังจะย้ายออกจากแคลิฟอร์เนียแล้วค่ะ กลับมาที่เรื่องทำกับข้าวก่อนนะทุกคน
ค่ะ
หั่นเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็พริกไทยลงไปนิดหน่อยเนาะ จากนั้นเราก็จะทำการเยาะๆให้มันเข้ากันนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะทุกคน แต่ภาษาพวนเขาเรียกว่าเยาะๆก็คือการเยาะๆอย่างซีเดอร์ทุกคน จากนั้นเราก็จะใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ แม่บ้าน ห้าจี อย่างเราอย่าทำอะไรให้มันยุ่งยาก เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เด็กคนนี้หิวมากนะคะทุกคน แม่กำลังทำหมูย่างอยู่รอไม่ไหวนะคะ ก็เลยให้กิน sweet potato ไปก่อน มีลูกสองคนนะแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลย โอ้ยหัวจะปวดแกนกินได้เกือบหมดทุกอย่างนะคะ
เร
ยกเว้นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมวัว ไม่กินเลย ส่วนเฟียน่าชอบมาก กินหมดทุกอย่างเลยนะที่เรื่องของย้ายออกจากแคลิฟอร์เนียนะทุกคน
กลับมา
พอดีสามีอ่ะได้ย้ายเราก็เลยต้องย้ายตามกันไปนะคะ วันนี้เราก็โพสต์ประกาศขายบ้านกันแล้วค่ะ
คะ
ก็ขอให้ขายบ้านได้เร็วๆนะทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เพราะว่าเรามีเวลาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียกันแค่สามอาทิตย์เองค่ะ
เพราะ
ถ้าขายบ้านยังไม่ได้กิฟกับลูกๆ ก็ต้องไปอยู่บ้านปู่กับย่าก่อนนะทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะทุกคน ขอให้ขายบ้านได้เร็วๆ